โลก
เออ
ใช่
คนเดิม
แล้วเราบุกก่อนด้วยแบบเนี้ยเราไปทางนี้ดีกว่า เอาเลย
ไม่รู้
โอ้
กูจะตายคนแรก
ชีซับนี่เป็นปิงเป็นร้อยขอบคุณครับ ชีซับ จะตั้งใจแบบเปลี่ยนนะว่าชิงซับไป
เออ เหมือนแบบ ไม่มีใครตอบมุกมึงอ่ะ
จะพูดดิ
ไม่ให้พูดจริงเหรอ
มันจริง ใช่ใช่ใช่ โอเคไม่มี
กูว่าแล้ว
ใต้ดินก่อนเลย
กูว่าแล้ว
โอ้สวยแล้วสิเอ้ย
กูว่าแล้ว
สวยแล้วสิ
ใต้ดินเหรอ
ใต้ดินแล้วก็มีนี่มีนี่มี
เออ
โอ้ย
นี่แล้วก็มีนี่โอ้โห
โอ้โห
เขายากมาก เขายาก
สายแถบล้วนเลย
ว่า
มึงดูตรงนี้
อ่ะพี่โอ๊ค
เฮ้ยมีแทชเชอร์อยู่ใครเล่นแทชเชอร์
มึงดูตรงบันได มึงดูตรงบันไดมันวางมึงดูตรงบันไดมันวางมึงดูบันไดมันวางเหี้ย
โอ้โห
ว้า
เข้าเนี่ย
เฮ้ยระเบิดทำลายมันได้ไหม
ไอ้เหี้ยมีกับเลย
ระเบิดทำลายได้ไหม
เดี๋ยวกูมิวให้กูมี EP เพื่อน
อิเตกิมาส
จูนกูจูนกูจะไปตรงนั้นนะ
โอ้กดออกตอนนี้ทันไหมเนี่ย
คิดเหมือนกันพี่
อะไรกันเนี่ยคือแบบ
แหม
มีเยเกอร์ป่ะมีเยเกอร์ป่ะถ้าไม่มีเยเกอร์ก็ทำลายอันนั้นได้
มีแค่ผมนะ
มี skill เอ้า skill หายไปแล้วหนึ่งมึงระเบิดทีเดียวหายไปเลยเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
โอเค มันระเบิดได้
มี smoke ไหมมี smoke ไหม
ไม่มีอ่ะ กูมีแค่
โอ้ พี่ขันนี่เองก็ว่าอยู่ใคร
เปิดด้วยเปิดด้วยระเบิดนะ
เฮ้ย หนึ่งหนึ่งหนึ่งมีเจาะไหมไปเจาะลงรถไหม
บัณฑิตตาย
ได้
บัณฑิตตายบัณฑิตตาย
เฮ้ยไม่ได้หนึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเจาะรูไว้รอมึงเลยเพื่อน
เหมือนเห็นอะไรอยู่ตรงบันไดนะเหมือนเห็นอะไรอยู่
พี่ เลือดผม 20
มีอาจจะมีตัวบันไดมันปิดไว้
โอ้ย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 ขอโทษขอโทษ
พังแถบกับการให้
มี เคบันไดตาย
เคสวยพี่
เวงเวงมุมนี้กูชอบมากเพื่อนเวง
โอเคโอเคกูปล่อยนะกูปล่อยนะ
หนึ่งหนึ่งอย่าลงไปข้างล่างหนึ่งมันเจาะรูไว้เต็มเลย
โอ้โห
อุ้ยโอ้ย
หนึ่งอยู่ตรงรถเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้เลย ดักกู ขับกันอินวิ ซีซับตายแล้วซีซับกู
มิล่าแอบอยู่มุมขวาบันไดอะ
มิล่าตาย
ข้างล่างเลย
อะไรอะไรโผล่มาทำไมเจ๊
โอเค
อยู่ฝั่งนู้นที่ไรอยู่ฝั่งนู้น
หนึ่งอยู่แถวลงรถหนึ่ง
นั่นแหละกับกัน อยู่ตรงรั้วขวา
โทษที
ไม่เป็นไรเพื่อน
ดูล็อกไว้
ข้างล่างเหรอ ข้างล่างเหรอ
เออข้างล่างตรงรั้วขวาไม่อย่ามองบนมองบนไม่มี
เอาขวาขวา
มันอยู่ข้างล่างหมดเลย
ขวาสองเลย
14 วิ
มันนอนอยู่
นอนอยู่
อื้อหือไม่ตายด้วย ให้มัน
ไนทราย
โทษทีไม่ได้ดู
ตอนนี้มันเจาะรูไว้อ่ะไอ้ลงรถอ่ะเราเจาะไม่ได้ มันปิดแฮชไว้สองฝั่งแล้วมันก็เจาะ จบด้านเดียวไว้สองฝั่งแล้วมันเจาะตรงกลางไว้เป็นรู
เออ
เชี่ยดักยิงเลย
โคตรเหี้ยเลย ทำไมไม่เอาชั้นสอง กูไม่เล่นแล้ว กู ท้อแล้วกูน้อยใจแล้วไอ้เหี้ย กูน้อยใจแล้วกูไม่เล่นแล้ว
ไม่เอานะ
เรามาคุยกับกู
ไป
กูจะวิ่งไปตาย
เดี๋ยว
พูดเล่นพูดเล่น
เอา proximity โยนใส่
เชดโด เออ
โอ้โห
เอ้ยด้านหน้าเลยว่ะเจ๊
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งโอ้ยแล้วกูทำไมไปเล่นสไน
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเลิกตอนนี้ทันไหม ครบ พี่ผมออกเกมตอนนี้ทันไหมพี่
ทีนี้มึงก็ไล่ติดลูกบาลเลยโอ้
ไอ้วอลซินิเปอร์
เหี้ย
จูน เปิดเลยเพื่อน
สแกนแม่งไอ้สัส
เออ
แล้วเมื่อไหร่มึงจะหยุดเอาเลเซอร์มาเพื่อน
เออว่ะ <laughs>
มาเป็นเส้นเลยเหี้ยเสีย
ไปไปไปก่อนไปก่อน
โอ้มีคนแอบอยู่ชั้นสอง
ข้างบนข้างบนข้างบน
อรุณีตาย
มีอีกไหมตีในห้อง
ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวมีรอยกำลังสแกน คนอื่นก่อน
ค่อยไปเพื่อน
ไม่ตายวะไอ้เหี้ย
ข้างบนเหรอ
ทาใช้การวันปะใช่ใช่ใช่
กูไม่กล้าไปเลย
เข้าได้เลยพี่มันอยู่ห้องอีกห้องนึงอะห้องไซส์อีกห้องนึงอะ วันบาร์เลยพี่เม็ดเดียวตาย
กูจะโดนมันยิงตาย
นั่นแหละนั่นแหละห้องนั่นแหละ โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ระเบิดอยู่กับใครอ่ะ
ระเบิดไม่รู้อยู่กับเพื่อน
โอ้ใครทิ้งไว้ข้างนอก
เอ้า
โอ้โหไอ้สัสโอ้โห
อยู่ไหน
ระเบิดอยู่ข้างนอก
เหี้ย
ลงไปแล้วหรือเปล่า
ไม่เห็นละ
ไปหนึ่งกูตามหลังเพื่อน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เออสวยเก่งมากสวยสวยไม่ได้ยี่สิ
นี่มันได้อย่างงี้ดิ
<laughs> ทำไม่โยนระเบิด โยนระเบิดเข้าไปเลยตูนเออ
เกียร์ ยังไม่เข้าไม่ได้
ยิงเออสวย เข้าไปแพนได้เข้าไปแพนได้ แพนตรงโล่มันนั่น
หนึ่ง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 
ตายตายเหลือ
แหละเออ
กันกูหน่อยกันกูหน่อย
ตัวเดียว
แพนเลยแพนเลยแพนเลย
วางแม่งตกโลกมึงเลยกันไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
อยู่ตรงเปียโนเออสวย
ไป
เฮ้ยเอ้ยต้องไอ้นี่ต้องไอ้นี่ ไอ้ ขอตุ๊ก ทีนึง เข้าช้าดีกว่าเข้า
<laughs>
มึงรอกูใช่ไหมกูปาโดนแล้วกูรีบออกโดน เหี้ยโผล่หัวมาเลยเหี้ยนิ้ว
เป็นไงจูนกูฆ่า อรุณีตายพอใจกูแล้วคิดว่ามันจะเล่นชั้นหนึ่งเหมือนเดิมไหม
ไม่แน่อาจจะขึ้นชั้นสอง
ไม่น่าเหลือชั้นล่าง
ไม่รู้อะ ที่แน่ต้องหย่อน
ไม่รู้อะ
ต้องหย่อน ไม่แน่หย่อนนะต้องหย่อนนะ
ไม่รู้อะผมเสียใจแล้ว
เดี๋ยวบัฟให้
ผมเสียใจแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้นี้กูก็ไม่ได้ฆ่าใครเหมือนกัน
<laughs>
ตา
เสียใจอ่ะ
ทำหน้าที่เป็น
เมื่อกี้
ยิงโดนหัวทาชันก้าทาชันก้าเลือดเหลือบาร์หนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ย
ตาเมื่อ
เสียว่ายิงโดนหัวอะไร
ตาที่แล้ว ตาที่แล้ว ตาที่แล้ว
ตาที่แล้วอะไรเพื่อน
ดีเมื่อกี้ไม่โยนระเบิดควันใส่มันแล้วตายเลย
<laughs> ตาที่แล้วหนึ่งมีบัฟตาที่ทำไม หนึ่งบัฟหายวะ
ซุปเปอร์ไซย่าหมดเวลา
ชั้นหนึ่ง
เฮ้ยห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิมเปล่าวะ
โอ้ ทำไม ถึงทำกับฉันได้ Why Why Why
เล่นชั้นเดิมตัวเดิมกูก็เล่นตัวเดิม
Why มาพี่
<laughs> ตรงนั้นเนียนเหรอตรงนั้นเนียนเหรอ
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอเมื่อกี้
เออจริง เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนหน่อยนะ
เดี๋ยวเราไปแอบสแกนรอยเท้าแป๊บ
มึงยิงกูทำไม
เฮ้ยเรามีบัฟสีกลัวอะไร ไปเลยเพื่อน ไปเลยไปเลย
มีอยู่
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ได้แล้วคนนึง
มันอยู่ในห้องไอ้นะเออ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนข้างล่างสองตัวเมื่อกี้สแกนสองตัว
จูนจูนตามกูมาจูน
อนุนีอยู่ชั้นสองเหรอ เอาตายเฉยฮะ
<laughs>
มึงไม่แบนกูก็เล่น
เฮ้ยทุกคนออกไปจากห้องนี้ทุกคนออกไปจากห้องนี้
มีกับกันมีกับกันระวังด้วยระวังด้วย
เดี๋ยวเราหาสแกนอีกตัวที่มันไปไหนหมดวะ
เฮ้ยมีคนเนียนแผนมีคนเนียนแผน
ไม่มี
<laughs> มีคนเนียนแผน
เจอแล้วอีกตัวนึงขับคัน
ไอ้เหี้ย บอกเขาระวังแต่เสือกโดนเอง
ทุกคนออก ไอ้ลูก
ไปแล้วไปแล้วมีคนกำลังไป defuser
เอาไปเลย
อ้าวโอ้อยู่นี่อยู่นี่ตรงเปียโนเลยพี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเออเออ
เหี้ย แม่งกำลังโลกเลยเมื่อกี้สองคน
ไม่ ไม่กลัวระเบิดผมบอกวะ ใช่ไหม
แม่งดูแล้วหันกล้องเมื่อกี้มันกำลังตื่นอย่างหนักเลย
ระเบิดระเบิดเนี่ยเหรอระเบิด
เราชั้นใต้ดินไหมพี่
เอาเลยเอาเลย
เราจะเล่นแบบมันไหมพี่ แบบมันเลยไหมพี่
ไม่ดีมั้ง
ใช่ไหมตั้งแต่กล้องแล้วเนาะตั้งแต่กล้องแล้ว ข้างบนเคลียร์คือหย่อนยาวเลยอ่ะ
ไอ้ตูยิงกูเลือดเหลือ60ไอ้เหี้ยกูไปโดนเขายิงอีกกับกันอีก
มึงยิงกูเหลือ 61ต่างกันแค่หนึ่ง
โคตรเหี้ยเลย ค่ามีค่าโคตรเหี้ยเลย
เอ้ากูบล็อกให้ไงกลัวอะไรเพื่อน
กู ไม่ต้องการบัฟแบบนี้
บล็อกสองเท่าไงตี
มา
ตะกาอะไรมาวางโลกตรงนี้ว่า
อ้าว
ไม่เห็นนะว่ามึงจะทำอะไรเนี่ย เอ๊ะมันขึ้นไปเช็คด้านบน
เฮ้ยเนียนวางไม่ได้อ่ะ
เอากูเก็บก็ได้วะมามองหน้ากูเอาไปไป
<laughs> เก็บอะไรวะพี่
มาอีกก็ได้ กูไม่มีที่เล่นเลยเนี่ย
แล้วโดนมันสแกนอยู่ไหนวะ
มันวางทับอันนี้ได้ไหม
เฮ้ยยิงกล้องยิงกล้องทิ้งเดี๋ยวมันเห็น
ถึงขั้นยิงเขากล้องทิ้งเลยเหรอ
มาเวลิก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทีมีคนโดนหลังตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีคนโดนหลังตรงนี้
โอ๊ย
นั่นไงว่าแล้ว
รู้ได้ว่ากูอยู่นี่
มีคนโดนหลังตรงนั้น
สเลดบันไดสเลดกับบิ
หลังกำแพงอ่ะติดไอ้ตรงนั้น
เฮ้ยครับมาหน่อยมาหน่อย
ข้างหน้าเหรอ
ใช่
วันบาร์พี่
มาดึงได้ไหม ขอบคุณครับ
ระวังสลิปกับบินอยู่ไซเอไซเอไซเอ
วันบาร์ มาวลิกวันบาร์
เข้าไปแล้วเหรอ
อืม อยู่ไซหมดแล้ว
อ่าเหลือตัวเดียว
เอามึงไม่รู้เหรอ
ไม่
เขาก็
เฮ้ยทำไมหัวไม่แตกอ่ะ
โอ้สลิป เออ
เกิดหัวเหล็ก
<laughs> จูนวางหนามจูนวางหนาม เออ
เมื่อกี้กูปาระเบิดไปโดนโล่น็อกอ่ะได้70น่าจะน็อกเออน็อกอีก
น็อกโดน็อก
เชี่ยโล่น็อกโล่แบบ เชี่ยมึงกลางโล่อะกูปาระเบิดใส่เอาดิ
ปืนฟอนเบาจัง
มันเบาเว้ยต้อง
เบาเบามากเบามากถ้าสะเก็ดเสียงอ่ะเบาเบาแบบสุดๆเลย
มันต้องเน้นหัวอะปืน
เอาชั้นไหนพี่เปลี่ยนใจไหม เหมือนเดิมไหม
แก้มือไหม
แก
แก้มือแก้มือแก้มือไม่ยอมอ่ะไม่ยอม
ไม่รู้นะเมื่อกี้ว่าเพื่อนน็อกหัวเรา ไม่รู้ว่ายังรอดอยู่ ไปแบบเงียบๆไป
เหี้ยเมื่อกี้ยิงผมยิงเจ็บสองตัวเลยทั้งมาวาลิกแล้วก็ซีโร่ เฮ้ยอย่างน้อยก็ไม่เหมือนคนสุดท้ายเว้ย
อะไรกูเก็บสอง
เก็บสองครับ ทำไมครับ
<laughs> ยูน โดนแม่งโคตรโง่เลยเพื่อนกู
โอ้ย
โอ้ยอะไรเลือดไม่ลด
คิดว่ากูไม่เห็นเหรอกูตามล่ามึงอยู่ไอ้เวนเนี่ย
ต้องปิดฟ้าด้านบนไหมนะ
ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเล่นเลย
มาช่วยปิดหน่อยมันมีสองอันนะ สวยแล้วปิดไม่ทันแล้วนะ
อ่ะช่างมัน
ทันไหมวะ ทันมันยังไม่มา
ก็มาดีครับ
เปิดไหมเปิดไหมเปิดไหมดูนี่
ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ
มาวลิกนะมาวลิกอยู่นี่
มาบริกตายแล้ว
มีคนกำลังมามันเลย
เอาเหรอ
ใช่
แล้วตัวอะไรอยู่ข้างนอกอะเมื่อกี้
แทชเชอร์ตายเอ้ยถึงแทชเชอร์ถึงแล้ว ก็มาดิครับ ไม่ไหวแล้วมึงก็มาดิ เออ เฮ้ยทำไม frame rate drop วะ
อ่า บันไดชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ปิงสองปิงสอง
เสียงโล่แฟดพี่
มีคนโหนมีคนโหน อยู่แถวเองเหรอพี่มีไหม
ไอ้เหี้ย
จัดไอ้หาย
ไอ้สัตว์เอ้ย นึกว่ามันจะแฟด
กูยังไม่ทันขาดคำเลย
ไอ้มันโดนคืนผมโดนคืน ผมโดนคืน
โอ้ย
สวยสวยสวย
มาแล้วมาแล้วกำลังลงมา
กำลังลงมาตัวนึง
ทำไมกำลังลงมา
เธอไหมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ลาวันเธอไหม
ผู้ผ่านเป็นนักคนเลย
ผมนึกว่ามันจะมาแฟดใส่ไอ้บ้าดิฉลาดนี่
มันกำลังเล็งอยู่
ตรงนี้เลยตรงประตูเหลืองอ่ะ
ยิงกล้องแล้ว
เอาหน่อยนึง เออ
ก็ฆ่าไปขนาดนี้ก็ยังที่โลอยู่อะ
<laughs> ไม่เหรอ เอาแบบมันไหมพี่ชั้นหนึ่งแต่คนละห้องห้องเอกสารไหมหรือว่า ชั้นสองเลย
ไม่ไม่แบบมันอะแบบมันคือแพ้สองรอบไปแล้ว
แบบมันเลยใช่ไหมแบบมันเลยใช่ไหม
แบบมันคือมึงแพ้สองรอบไปเลย
อันนี้ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสองชั้นสองละ
เออชั้นสองชั้นสอง <laughs>
เล่นเลย
ลองเล่นแรปปืนนี้ work อยู่นะพี่
เดี๋ยวมี HMG ยกทีมเนี่ย
สุดจริง กูละกลัวไอ้หนึ่งไอ้เหี้ยปืนจิ้วมาก่อนอันแรกเลย
โอ้ยยิงไม่โดน
ไม่โดนเหมือนกันพี่ ได้อันหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วระเบียงมาระเบียงมา
อืม
กูรู้กูสแกนอยู่ไอ้ส้นตีน
หน้าต่าง
เฮ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิดโอ้ยโดนระเบิดนี่หว่า
ต่างปีหน้าต่างปี
มันจะ เข้าไม่ได้เลยมึงกูยิงเจ้าของมึงตายไปแล้ว
ทางนี้นะ ตามคาด
บันไดวนมาแล้วบันไดวน
อยู่บันไดมันอยู่พี่
โอ้สองตัวสองตัว
ห้องน้ำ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 
ว้า
ทำเชี่ยอะไรอยู่ไอ้ส้นตีนเนี่ย
เออ <laughs>
เหี้ย
กูก็สแกนเจอแต่ในห้องน้ำอ่ะแต่มีสองตัวกูเลยยังไม่ยิง ยีหลอกคานเออยีแต่เพีย
มันดื้อร้อยนัดมายิงเล่นเลย
มันกาดเล่นอ่ะแต่กูนอนอ่ะมันยิงไม่โดน ยิงก็หมดอีกตัวข้างล่าง
วะเนี่ย
ไม่ที่โหลยโว้ย
ใครที่ลอยวะ โอ้โห1 คิว
ใครไม่รู้อ่ะที่